นี่เป็นไทดำครับ ไทดำครับผม กำลังกินข้าวอยู่ กำลังกินอยู่ค่ะ พี่น้องไทดำ บ้านนาปะนาดเนาะ อันนี้ชาติพันธุ์ม้ง ม้งบ้านตุบคอ พี่น้อง บ้านภูลมโลนะพี่น้อง โอ้ ผู้สาวม้งนะพี่น้อง ผู้สาวม้งกินผัดวุ้นเส้น โอ้ สูทเพิ่นคืองามแท้วะ
สาวม้งบ้านตุบคอก็จริงค่ะ แต่มาเรียนอยู่โรงเรียนราชประชา
โอ้ มาเรียนราชประชานุเคราะห์วังสะพุงเนี่ยติ
ค่ะ มื้อนี้มาในนามโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 52 ที่วังสะพุงค่ะ
ผู้งามแท้วะพี่น้อง ผู้งามบ่พุ้นนะ ใส่ชุดนี้ตาฮักเก่ง มาเรียนอยู่ราชประชานุเคราะห์วังสะพุงครับผม สูทเพิ่นนะ สูทเพิ่นนะ สีสันเมืองเลย หลากสีสัน หลากหลายอย่างเด้อ สีสันเมืองเลยนะพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นไทพวนบ่นี่นะ ไทพวนเนาะ ไทพวนบ้านกลางติ ไทพวนบ้านกลางตินี่นะ เจ้าของซุ้มเพิ่นบ่อยู่ ก็เห็นเพิ่นไปยามเพิ่นไปฟ้อน เพิ่นใส่ชุดชะนี้ก็ไทพวนบ้านกลางนะ อันนี้ลายดอกฝ้ายพี่น้อง ซิ้นไทเลย เหลี่ยมยุบๆ หยาบๆ ซิ้นไทเลยนะ อันนี้บ้านหยังคือครับ นี่บ้านหยังนี่ครับนี่นะ
บ้านกลางป่า
โอ้ บ้านกลางป่าครับผม โอ้ย น้ำบ่เห็นคุณยุ้ยนะเฮ้ย มาหาโอ <laughs> ย่างไปได้แล้ว เห็นกันแล้ว เห็นกันแล้ว อันนี้บ้านกลางป่า พี่น้อง บ้านกลางป่า ครับ เดี๋ยวเอาลายนี้ก่อน มันสิไปหลายๆ หันกล้องหลายๆ เพิ่นสิวินครับผม
คอยแห่มาเนาะ
เยี่ยม ย่านเขาวินครับ บินไปบินมา ย่านเขาวิน อันนี้บ้านไหนครับ นี่บ้านไหนครับนี่นะ
บ้านผ้าไทยค่ะ
ผ้าไทย บ้านผ้าไทย
ค่ะ
ผ้าไทยนี่อยู่
ก่อนถึง ปตท. กำเนิดเพชรค่ะ
ก่อนถึง ปตท. กำเนิดเพชรในเมืองเนี่ยพี่น้อง บ้านผ้าไทย ป๊าด ซิ้นเพิ่นคืองามแต่บัดนี้นะ
เขาจะเน้นเป็นปักผี ปักผีตะโขน ผีคนน้ำ
อันนี้ผีคนน้ำ ผ้าฝ้ายเนาะ
ฝ้ายย้อมครามธรรมชาติ
ฝ้ายย้อมครามธรรมชาติพี่น้อง
อันนี้ก็ย้อมธรรมชาติ
โอ้ อันนี้สามผีเลย
ก็ครามธรรมชาติ
ผีคนน้ำ ผีบุ้งเต้า ผีคนน้ำ ย้อมธรรมชาติ ฝ้ายตุยพี่น้อง บ้านผ้าไทยก่อนถึง ปตท. กำเนิดเพชร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปต่อก่อนพี่น้อง ไปต่อก่อน บ้านใดก็ครับผม
บ้านนาอ้อ
บ้านนาอ้อ
แกมเรา
เออ บ้านนาอ้อเกิดก่อแกมเหล้านี่ก่อนี่นะ
เอาคำแถมตื่มนำนาอ้อ บ้านนาอ้อ ไผมาพ้อพอใจอยากอยู่ ถ้ำผาปูตั้งอยู่เป็นผา ถ้ำผาทาตั้งอยู่เป็นเหง้า ภูสะนาวเป็นหมอกอ้อมหอม บ้านนาอ้อดินดำน้ำซุ่ม หนุ่มสาวต่างบ้านมาพ้อบ่อยากหนี สาวผู้ดีกะปานนั้น เว้าจากะม่วนม่วนค่ะ
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับผม ปาดบ้านนาอ้อนะ ปาดบ้านนาอ้อ พุ้นนะ ซิ้นบ้านนาอ้อนะพี่น้อง
บ้านนาอ้อมีแต่ซิ้นขิดเด้อ
มีแต่ซิ้นขิดเนาะ เออ เฮ็ดซิ้นขิดเนาะ บ้านนาอ้อนี่เนาะ งามครับ งาม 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 สุดยอดครับ สุดยอด ขอบคุณครับ ไปต่อครับ ไปต่อ พุ้นนะ สินค้าเพิ่นก็หลายพี่น้อง นะ อันนี้มาจากใดเนาะนี่นะ งามจริงพี่น้อง มีแต่งามๆ กว่านี้นะ อันนี้ก็ผ้าฝ้าย ลายดอกฝ้ายนี่นะ ผ้าฝ้ายธรรมชาติพี่น้อง สวยงามพระราม 8 ครับผม